ครับสวัสดีครับ นี่ก็รับอีกหนึ่งคัน TOYOTA COROLLA ก็งาน น้ำมันเกียร์รั่วแล้วก็น้ำรั่วนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ยกเกียร์ลงแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นซีก็จะเปลี่ยนซีลท้ายเครื่องครับนี่ตามน้ำมัน ที่รั่วครับ แล้วก็ซีลเกียร์ เกียร์ก็ยกลงแล้วครับเมื่อวานเนี่ย นี่เลย แฉะๆอยู่นี่ก็คือซีล torque เกียร์ รั่วครับ ซีล torque เกียร์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกชุด O-ring อ่ะ จะเป็นชุด O-ring เนี้ย ชุด O-ring ตัวนี้แล้วก็จะเปลี่ยน O-ring แล้ว O-ring ตัวนี้ O-ring เรือนไม้แล้วก็ซีลเพลาขับ สองตัว แล้วก็หม้อน้ำก็ไปซ่อมมาแล้ว ครับหม้อน้ำก็ล้างซ่อม ให้เนี่ย ก็รั่วจุดนี้แล้ว ก็ล้างให้แล้วหม้อน้ำ นี่เลย ก็ลูกค้าท่านใดก็ สนใจจะทำรั่วซึมก็ โทรสอบถามได้ครับเข้ามาได้เลย ก็โทรมาก่อนก็ได้ครับเพราะบางที พวกหอยไม่ว่างครับ หอยยกไม่ว่าง ก็เดี๋ยวเสียเวลาเข้ามาเสียเวลานะครับ ก็ ต้องโทรนัดก่อน นะครับที่ทำรั่วซึม หรือว่าทำอย่างอื่นพวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ก็พวกช่วงล่างช่วงอะไรก็โทรมาสอบถามได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ได้ได้สั่งอะไร สั่งอะไรมาเปลี่ยนก็เป็นซีลพวกซีลนี่แหละครับ แล้วก็จะประกอบหม้อน้ำแล้วก็จะออกมาลองวิ่งดูครับ ว่าจะรั่วซึมไหม ครับ นี่เยิ้มเต็มเลยอันนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่องที่ไหลมาจากข้างบนแล้วตัวนี้ก็จะพ่นล้างให้ ก่อน ครับข้างบนก็ไม่รั่วนะตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเก่า นะที่สาดมา โอเคครับ ครับอะไรก็มาแล้ว ไอ้ซีลท้ายเครื่องก็ใส่เข้าไปแล้วตัวนี้เป็นซีลท่อเกียร์ แล้วก็ซีลเพลาขับ ก็เป็นของ เอ็น โอ เค นะครับตัวนี้ก็เป็นซีล เอ็น โอ เค นี่เลยในกล่อง ของแท้ อะไรเก่าอยู่นี่ครับ อะไรเก่า ตัวนี้เขาใส่ผิดมานะครับก็ใส่เทียบมา ก็ซีล torque ไอซีลเพลาขับก็จะเป็นแบบนี้ นี่เลยตัวนี้ก็ใส่ผิดมา ตัวนี้ซีลท้ายผมใส่เข้าไปแล้ว ซีลท้ายใส่เข้าไปแล้วก็ยังไม่ได้ยิงน็อต ไฟวินนะ โอเค นี่ก็ซีล torque มีอะไรเก่าครับมีอะไรเก่า ซีลก็จะมีสี่ตัว นะครับ เพลาสอง torque แล้วก็ซีลท้ายครับผม ครับ โตโยต้า เอ อี ร้อย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ครับรั่วซึม นี่เลยจุดรั่วซึม ก็ต่อระหว่างเครื่องกับเกียร์ที่รั่วเยิ้มหนักเลยแล้วก็ฝั่งนี้ก็ พ่นล้างให้แห้งแล้ว น่าจะคราบน้ำมันเก่าตัวนี้ นี่เลย เกียร์แล้วก็หม้อน้ำ หม้อน้ำที่รั่วมา อันนี้ก็ไม่รั่วนะ นะ ตัวนี้เป็นน้ำเก่า ก็รั่วฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เลย ตัวนี้ก็เสร็จแล้ว ก็เหลือออกไปลองวิ่ง ครับ ไปลองวิ่งก็พ่นให้แห้งหมดแล้วครับ ซีลขาดเนี่ยซีลตัวนี้ก็เปลี่ยนละ ตัวนี้ล้างได้แค่นี้นะครับก็พ่นให้แห้ง เลยตอนนี้ก็สตาร์ทเครื่องลองอยู่ว่าจะมีอะไรรั่วอยู่ไหมนะครับ แล้วมาดูอะไรเก่าที่เปลี่ยนนะครับ จะเป็นหลักๆเลยนี่ ซีลเกียร์ ครับซีลเกียร์พวกซีลเพลาขับ โอเคอยู่ไหนเอ่ย นี่เลยครับ ในซีลท้ายเครื่อง ก็ซีลเพลาขับตัวนี้ก็ไม่ตรงรุ่นนะก็ใส่ไม่รู้ใส่ของอะไรมา ก็เปลี่ยนให้ตรงรุ่นละ แล้วก็อย่างนี้ ซีลเพลาขับก็ซีล torque เกียร์ แล้วก็ซีล ท้ายเกียร์หรือว่าซีลตำแหน่งเกียร์เนี่ย ครับ โอเค เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวออกไปลอง